ค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนูน้ำพริกเห็ดนะคะ แล้วก็เอาพริก แล้วก็หอมกระเทียมมาย่างไฟแล้วก็เห็ดนะคะ เอามาย่างไฟนะคะ จะได้หอมๆเนาะเวลาเอาไปทำน้ำพริกนะคะ หลังจากที่เราเอาพริกกับเห็ด แล้วก็กระเทียมหอมแดงไปย่างนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการตำกันนะคะทุกคน ก็พริกละเอียดแล้วก็ตามด้วยเห็ดนะคะ แล้วก็ ตำเห็ด แล้วก็มาปรุงรสด้วย น้ำปลาร้านะคะ
เอาแค่นี้แหละ
ค่ะใส่น้อยๆก่อน
เยอะเยอะเลยนะ
ค่ะ แล้วก็ใส่ผงอร่อยลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ นิดนึงเนาะ ใส่ใบผักลงไปนะคะ เพิ่มความหอมให้กับน้ำพริกเนาะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกเห็ดของเราหน้าตาน่าทานไหมคะทุกคน ตำโดยผู้ชายลำปาง เหมือนเดิมนะคะ หน้าแบ๊ๆนี่แหละ